ตัวนี้ น้องมีโบตรงนี้ วันนี้นะคะจะพาทุกคนออกไปถ่ายงานอีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีไปถ่ายงานในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วย เราก็เลยเลือกคาเฟ่แถวๆนั้น ส่วนของที่เราจะไปถ่ายวันนี้นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า แล้วก็เคสโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งวันนี้ถ่ายเยอะมากๆ แล้วก็ต้องแบบถ่ายยิบย่อยนิดๆหน่อยๆ เรามีอะไรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะคะ ขอทาสกินแคร์แบบ วันที่เราไปถ่ายงานอันนี้นะคะ เราเอากล้อง DJI ไปถ่ายด้วย แล้วก็ไปถ่ายทั้งวันเลย แล้วพอแบบว่าเข้ามาในรถกำลังจะกลับใช่ไหม เราเห็นการ์ดมันขึ้นขัดข้อง เราก็เลยแบบไปกด format แล้วมันก็หายไปหมดเลย ไอที่ไปถ่ายรีวิวอันนั้นอะเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูนะคะ ยังไงก็ขอโทษด้วยค่ะ มีอย่างหนึ่งที่ว่านะคะ ได้ถ่ายงานวันนี้ เพราะว่าเมื่อ 5 วันที่แล้วนะคะ เราไปผ่าฟันคุดมาแล้วแบบแก้มมันบวมมาก แล้วก็บวมข้างเดียวด้วย เพราะว่าถอนแค่ซี่เดียวใช่ไหม แต่ไหมในปากยังอยู่นะ ใครที่กำลังจะผ่าฟันคุดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าไม่เจ็บเลย หมอมียาชาให้ คือเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแค่นั้นเลย หลังจากนั้นก็คือชิวๆ ต่อไปนะคะเป็นกันแดดค่ะ เดี๋ยวเราต้องทำเวลาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน วันนี้เราจะไม่มีเล็บอะไรทั้งนั้นค่ะ เราจะแต่งตามสไตล์ตัวเองเลย เป็นรองพื้นค่ะ เนียนกริบดู เนียนมากเราใช้บ่อยสุดๆแล้ว เราจะใช้รองพื้นสำหรับวันที่สำคัญนะคะ ส่วน cushion เราจะใช้ตอนที่แบบว่าออกไปไหนไม่นานมากก็จะใช้ cushion เช่นแบบว่าออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า ไปทำนู่นทำนี่แบบไม่นาน ไม่ใช่แบบงานใหญ่อะไร แต่งหน้าโทนชมพูค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะแต่งธีมสีฟ้าขาวทั้งวันเลย จะว่าไปก็ไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้าให้ทุกคนดูหลายวันแล้วนะ ช่วงนี้งานเยอะมากก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลานะคะ คอนซีลเลอร์ตัวโปรด ต่อไปเป็นคิ้วค่ะ ต่อไปเป็นมาสคาร่าคิ้วค่ะ วันนี้จะใช้เป็นอายแชโดว์ของ Canmake เดี๋ยวมากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ลิปสติกที่เราเพิ่งซื้อมาไม่นานมานี้นั่นก็คือ เป็นลิปสติกกลอสของ Maybelline ค่ะ ขอทาน้องตัวนี้ก่อน เราชอบทาพวกลิป matte ก่อนนะคะ เพราะว่าพวกลิปอย่างนี้มันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ หัวใหญ่มาก ดูสีก่อน เป็นเบอร์ 14 ค่ะ มาไฮไลท์หัวตาค่ะ แค่ค่ะ ต่อไปมาดัดขนตากัน Can wait ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปแต่งตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาโชว์ชุดให้ดูค่ะ รองเท้าที่เราจะใส่วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ น้องมีโบตรงนี้ด้วยจะบอกว่าน่ารักมาก ส่วนกระเป๋าที่เราจะนำไปถ่ายวันนี้นะคะ ก็คือกระเป๋าตัวนี้ เคสโทรศัพท์ที่ส่งมาให้รีวิวนะคะ ก็จะเป็นของ 425 degree ค่ะ ก็จะเป็นนี่สายของโทรศัพท์ เป็น ring stand นะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นเคสโทรศัพท์ค่ะ นี่มี MagSafe ตรงนี้ แข็งแรงมากๆ ไอ เจ็บมือ เจ็บนิ้ว เจ็บทุกอย่าง ใช้มือชี้แบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปถ่ายวันนี้นะคะ ก็คือ iPhone 5 ค่ะ เราเพิ่งซื้อมาไม่นานมานี้เอง คือเราซื้อมาเพื่อแบบไปถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย น่ารักมากอ่ะ นี่ก็ไม่มีอะไรค่ะ ไว้แบบถ่ายรูปเฉยๆ เดี๋ยวเราจะเอากล้องตัวนี้นะคะ ไปถ่าย vlog วันนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามคลิปกันด้วยนะ แล้วไปเจอกันครับ หนูกะว่าจะกิน อันนี้ หรือกินสปาเกตตี้อีกร้านหนึ่งไงแต่ว่าเขาน่าจะมาเปิดที่นี่
เออก็ได้
โอเคค่ะทุกคน เปลี่ยนชุดเสร็จเดี๋ยวจะไปห้างเซ็นลาดพร้าวต่อ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างนะ ถึงร้านแล้ว นะคะภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับคอนโดกัน อันยองค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่คอนโดแล้วค่ะ ส่วนของที่เราได้มาวันนี้นะคะก็จะเป็นมาการองที่เราอยากกิน แล้วก็ไปซื้อเครื่องสำอางมานะคะ ซึ่ง เราได้เป็นอันนี้มา อันนี้ได้มาฟรีนะคะ นี่นะคะเป็นซึบากิ Repair Shampoo ค่ะ เราเคยใช้ที่มันแบบว่าเป็นขวดแชมพูใหญ่ๆอ่ะ อันนั้นคือใช้ดีมากแล้วก็แบบกลิ่นหอมมากๆด้วย ใครที่แบบว่าอยาก repair ผมตัวเองนะคะ ก็แนะนำตัวนี้ดีจริง แล้วก็เราไปซื้ออันนี้มาเป็น มาร์ค เป็นมาร์คตัววีตรงนี้นะคะ ก็เห็นในกระแส TikTok ค่ะ เราก็เลยซื้อมาลองใช้ดู ส่วนต่อไปก็คืออันนี้ ตัวนี้หมดตั้งนานแล้ว เราเพิ่งมีเวลาไปซื้อนะคะ เพราะว่าเราลืมตลอดเลย ส่วนงานที่เราไปถ่ายรีวิวนี้นะคะ ก็ราบรื่นดีมากๆ แล้วก็ได้รูปสวยๆมาเยอะเลย ใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมนะคะ ก็อยากให้ไปติดตามที่ IG นี้ แล้วก็งานที่เราไปถ่ายในห้างเซ็นทรัลนะคะ เราก็ได้เป็นเสื้อผ้า 2 ชิ้นฟรีค่ะ แล้วก็เป็น budget ที่ตกลงกันไว้ เป็นวันที่ชิลๆสบาย แต่ก็ออกมาดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงจะ 1 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปซื้ออาหารด้านล่างกัน เพราะว่ามีของมาขายประมาณ 6-7 ร้านนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานก่อนนะ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดใจแล้วก็กด sub ด้วยนะ ส่วนคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปแนวไหนก็อย่าลืมมารอชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ